อ่าก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลงไดรเวอร์จอยนะครับ สำหรับสำหรับเครื่องที่ อ่า เชื่อมต่อจอยแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้อง ต่อจอยก่อนนะครับ เชื่อมต่อกับจอย อ๋อเชื่อแล้วทำไมไม่เชื่อมอ่ะ อืม อืม รอก่อนนะครับแป๊บ ทำไมมันค้นหาไม่เห็นเนี่ย อ่าไอพิก้า พี จี เก้าศูนย์สามเจ็ด เชื่อมต่อเลยนะครับ อ่าเชื่อมต่อแล้ว เนี่ยครับมันเลื่อนไม่ได้นะครับฟังเสียงผมเลื่อน ปาบปาบปาบ นะครับมันเลื่อนอะไรไม่ได้ แล้วก็โหลดแอปนี้มานะครับ BlueZIME Setting เนี่ย แล้วก็กด Select David นะฮะกดเลือกจอยของเรา กด Select David Driver นะครับ เลือก Icon Control Pad นะครับแล้วกด Active อะไร Active Bluetooth กด Yes นะครับแล้วกด เชื่อมต่อใหม่อีกที มันก็จะเชื่อมนะครับ เนี่ยครับมันก็จะใช้งานได้นะครับ ก็เผื่อจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สำหรับวันนี้ผมก็ สวัสดีครับ